วันนี้เมนูส้มตำใส่ข้าวโพดก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่โบไหมไทยก็พยายามคิดคิดคิดว่าจะทำยังไงที่จะเอาข้าวโพดที่เราปลูกเนี่ยมันเยอะนะคะ แล้วก็มาบริโภคให้หมดนะ ก็ แช่คือต้มนะคะ แล้วก็แช่ไว้ในช่องแช่แข็งแล้วเราก็เอาออกมาแต่ละวันเพื่อมาทำเมนูให้ เหมาะกับการรับประทานของเราในแต่ละวันนะคะ ก็วันนี้จะเป็นเมนูสุดท้ายแล้วที่ข้าวโพดของเราจะหมดแล้ว ก็คือส้มตำใส่ข้าวโพดนั่นเองนะคะ ก็ไปให้กำลังใจ ด้วยการกดไลค์กดติดตามนะคะ ก็จะมีเมนูเยอะมากเลยที่แอดทำมาก็อย่างเช่นเมนูทางด้านอาหาร ฝรั่งก็จะมีซุปข้าวโพด สเต็กไก่ ย่างข้าวโพด เอ่อ แล้วก็จะเป็นพวก pork chop อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าใช้ข้าวโพดแทนมันฝรั่งนั่นเอง เพราะว่าชาวต่างชาตินี่เขาจะกินมันฝรั่งแทนข้าวนะคะ ส่วนเมนูไทยก็จะมีตำแตงใส่ข้าวโพด และก็อันนี้ค่ะก็คือ เอ่อ ส้มตำนั่นเองนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเราก็จะต้องไปเก็บมะละกอบ้านของแอดก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเก็บมะละกอกันเลย
มะละกอนี้ก็จะเก็บไว้นิดเดียวนะคะ เพราะว่าตอนช่วงฝนตกเรากลัวว่าต้นจะล้มเราก็เลย เอาผลออกหมดเลยนะคะ แล้วก็เหลือนิดเดียวเพื่อให้ ผลต้นเขาไม่หนักมากนะคะ ก็จะเลือกลูกเล็กๆนะคะ พอบริโภควันนี้ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็จะย่างหมูนะคะ กินกับ ส้มตำของเรานะคะ อันนั้นจะเป็นมันฝรั่งอบนะคะ ก็คือแอดไม่ได้ใช้เตาอบนะคะ เตาอบไม่เคยใช้เลย <laughs> ขึ้นสนิมไปหมดแล้ว ก็เลยใช้กระดาษฟอยล์แทน อ่ะ มาตำส้มตำนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนตำนะคะ ทุกคนให้เห็นเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าให้หลานตำนะคะ ก็จะใส่พริกกระเทียมนี่แหละ แล้วก็ใส่ชูรส น้ำตาล มะนาว แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ปลาร้านั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ใส่ใส่เส้นเข้าไปแล้ว แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันเส้นมะละกอนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยก็คือข้าวโพดของเรานะคะ ก็บอกหลานว่าไม่ต้องตำนะคะ ตอนข้าวโพดใส่ไปแล้วให้คลุกๆเอา ไม่งั้นมันก็จะละเอียดเกินไปนะคะ จากนั้นวันนี้ก็จะมีปูดา เอ้อ ปูนา <laughs> ขาเกนะคะ ปูนาดองนะคะ ของพี่สาวก็เอามาใส่นะคะ แล้วก็คิดว่าตัวใหญ่ใหญ่ที่ไหนได้คะ ตัวจึ้งจึ้งนิดเดียวเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไปให้มีรสชาตินะคะ ก็วันนี้มีหลานมาทำให้นะคะ แอดก็ ทำกับข้าวอีกมื้อหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือเป็น pork chop นะคะ อาหารฝรั่งอีกมื้อหนึ่งโดยเฉพาะเลยนะคะ ให้กับเจ้านายนะคะ แล้วก็ตำส้มตำด้วยก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายวิดีโอทุกขั้นตอนนะคะ เป็นไงคะหน้าตาน่าทานไหมคะโอ้โห แต่วันนี้เผอิญว่าปลาร้าของเราหมดนะคะ ก็เลยรสชาติอาจจะเหมือนว่าขาดอะไรไปนิดหนึ่งนะคะ พอกินไปแล้วเออมันขาดปลาร้าไปนั่นเองนะคะ แต่รับรองนะคะ ถ้ามีเครื่องครบเนี่ยอะไรมันก็อร่อยไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าวัตถุดิบของเราเนี่ยมัน fresh นะคะ มันมาจากสวนของเราเอง คุณจะกินแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันอร่อยอร่อยจริงๆนะคะ ก็คือแอดเนี่ยกินมาเมื่อวานกับวันนี้นะคะสองวันแล้วนะคะ เมนูตำส้มตำใส่ข้าวโพดนะคะ วันนี้ก็เพิ่มใบยี่หร่า เพราะว่าไปทำสวนแล้วเห็นต้นยี่หร่ามันออกใบสวยมาก มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอีกแล้วนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของสวนของแอดเนี่ยมันจะดีนะคะแต่ถ้าปลูกนี่มันจะไม่ค่อยดีนะคะแอดก็เลยใส่ใบยี่หร่าไปเพื่อให้มันมีรสชาตินิดหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ถ้าใครคิดไม่ออกนะคะ ว่าถ้าเรามีข้าวโพดเยอะจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ก็คือเมนูโอ้เยอะมากเลย แล้วก็มีคุณ เอส จี เอส ก็ถามก็อยากบอกว่าอยากให้ทำยำข้าวโพดนะคะแอดลืมไปเลยค่ะว่ามีเมนูยำข้าวโพดเลยไม่ได้ทำเลยข้าวโพดหมดก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ให้หลานหั่นเนื้อหมูนะคะ ก็เนื้อหมูนี่ก็เหนียวเหนียวมากเลยนะคะ ก็คือเนื้อหมูนี่ <laughs> เหนียวเหนียวก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะโชคดีซื้อเจอนะอันเหนียวหรือไม่เหนียวนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เทใส่จานแล้วนะคะ ก็พร้อมกินนะคะค่ะ มามามากินด้วยกันนะคะ ก่อนกินอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ Enjoy กับพาพายาสลัด